สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นจังใดพ่อใหญ่มื้อนี้สิไปวงใดเฮา
แมนพี่น้อง ฮะ
มื้อนี้สิไปวงใด
เมื่อนี่หันไปทางกำศิลปินผู้ไทยละกะ พ่วงไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ค่ะ
เมื่อนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าครอบครัว Mungkorn Esarn ขอสวัสดี FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนเหมือน คือเก่าเหมือนเดิม พยาผานรายงานโตพี่น้อง
เปิดหน่อยงานโตครับ
แอดมินหน่อยพี่น้องค่ะ
เอา หลังจากที่ว่ากันว่าได้ไปเห็นคลิปหนึ่งมาพี่น้องเป็นจังใดเป็นจังใด
ค่ะ
ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งของทาง หมอรำ ศิลปินผู้ไทย
ฝันนี่ผู้ใดเป็นไอดอลที่ล่ะ
อาอาย สกุณาพร พี่อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงจ้า
โอ้นั่นเห็นบอกพี่น้อง ไอดอลเล่าเราตั้งเป้าไว้อยากเป็นคือเอ่ยอุ๋งอิงครับขอให้อีหลา ดังคือเอ่ยอุ๋งอิงขอให้อีหลา ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือเอ่ยอุ๋งอิง ขอจากพี่น้องแฟนเพลงจากบาทนี้ ขอเป็นกำลังใจอีหลานะครับส่วนจากบาทนะครับ
ซึ่งในคลิปก็คือน้องน้ำพี่น้องน้องน้ำศิลปินดาวรุ่ง ดวงใหม่ที่กำลังมาแรง ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของอีพอวีวีระพงษ์วงศิลป์
ค่ะ
ซึ่งอีพอวีเพิ่งก็ได้สัมภาษณ์เทิงเวที ว่า คือจังไหนจึงมาเป็นหมอลองหมอลำเห็นผู้ใดเป็นไอดอล
ค่ะ
แล้วน้องน้ำตอบว่า
มีพี่อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงพี่น้องเป็นไอดอลของน้อง
เว้าแค่นี้พี่น้อง
ค่ะ
ขนาด FC แฟนคลับของ ศิลปินผู้ไทยเด้ปรบมือสวดสวดเฮ่ตึมเลย
ค่ะ อืม
หรือว่า มี FC ของสาวน้อยเปลี่ยนแพงไปนั่งเบิงอยู่น้ำกับบ่หูเด้อแต่ว่าได้เสียง
อืม
ได้รับเสียงปรบมือแล้วก็
ค่ะ
เสียง ชื่นชมนี่เป็นจำนวนมากพี่น้อง
แม่นค่ะ
แล้วคุณพ่อวีวีระพงษ์วงศิลป์ก็ได้ให้ โอวาทแล้วก็อำนวยอวยพรก็ว่าขอให้โด่งให้ดังให้ก้าวหน้าให้ลำลำรวยๆคือน้องอุ๋งอิงคือการวาสันว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินดาวรุ่ง ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทางใดอย่างนี้ก็มีแต่คนหูจัก
อืม
เข่าห่างก็มีคนหูจัก
ค่ะ
ไปกินเข่าร้านข้างทางก็มีคนหูจักพี่น้อง
ค่ะ
แล้วว่ากันว่าตอนนี้เป็นหมอรำดาวรุ่งหญิง ที่มาแห้งเป็นอันดับหนึ่งของวงการหมอลองหมอลำเมืองไทยเลยก็ว่าได้
แม่นค่ะ
แล้วพวงมาลัย ว่ากันว่าแต่ละคืนนี่เป็นแสนก็มีเป็นเครื่องล้านก็มีพี่น้อง
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ตอนนี้เขาสิเห็นว่าหมอร้องหมอลำแต่ละคณะพ่อใหญ่มีการเปิดโอกาสให้เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่ล่ะ เข้ามา แสดงความสามารถของเจ้าของ
อืม
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ซึ่งแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ดี หรือว่าวงอื่นๆแม้แต่ศิลปินผู้ไทยของพอวีรพงษ์นี่ก็ พ่อตั้งแต่เพิ่นมีการสัมผัสมีการถามความรู้สึกมีผู้ใดเป็นไอดอลก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ
อืม
บนเวทีของศิลปินภูไทมีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอล
อืม อือหือ
ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดี ถือว่าน้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนที่สู้ที่มีความฝันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น อืม
บนเส้นทางของคำว่าศิลปินพี่น้อง
แม่นอีหลีเด้
ค่ะ
น้องอาอายสกุณาพรเห็นบ่
ค่ะ
ตอนที่ไปอยู่กับบอลนกเห็นผู้ใดเป็นไอดอล
พี่อุ๋งอิ๋ง
พี่อุ๋งอิง
ค่ะ
จังซี่แหม
ค่ะ
แล้วอีกศิลปินหลายๆคนพี่น้อง เห็นอุ๋งอิงเป็นไอดอลเห็นอุ๋งอิง เพิ่นประสบความสำเร็จเนาะผู้ใดก็อยากเป็นผู้ใดก็อยากอันนี้ถือว่าเป็นการพลิกฟื้นวงการหมอลำโดยแท้จริงสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่จักกี้เฮาสิเห็นได้ว่าการที่สิมาเป็นหมอร้องหมอลำนี่ยากแฮง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่น้องแต่ว่าทุกมื้อนี้ด้วยสื่อสังคมโซเชียล ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้อง วงหมอลำเองก็ดีหลังจากที่ว่ากันว่าเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับศิลปินเข้ามา โดยเฉพาะอุ๋งอิงจังสี่กระแสมาดี แล้วก็มีน้องๆหนูๆที่ อยากเดินตามฝัน
ค่ะ
มาเหมือนกับพี่อุ๋งอิงพี่น้องมาออดิชั่นมาสมัครแล้วเพิ่นก็ถามนี่ส่วนใหญ่จะเป็นอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงคือไอดอลทั้งนั้นเลย
สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นต้นแบบบ่แม่นไอดอลเฉพาะในเรื่องของการแสดงความสามารถหรือว่ามี
อืม
FC แฟนคลับหลายเท่านั้นพ่อใหญ่
อืม
ในเรื่องของความกตัญญูหูคุณเนาะ
อืม
ความอ่อนน้อมถ่อมตนจังสิแม้ความเสมอต้นเสมอปลายกับ FC แฟนคลับก็ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับศิลปินรุ่นน้องเนาะ
อืม อืม
ที่มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีพี่น้อง
แม่น บ่แม่นเฉพาะศิลปิน
ค่ะ
เด็กน้อยจังซี่เฟิร์ส
ครับ
พ่อถามแหน่
ครับ
พ่อบอกให้ลาเป็นคือไผ
พี่อุ๋งอิ๋ง
เป็นหยังพ่อจังบอกให้เป็นคือพี่อุ๋งอิงหูบ่ไม่เฉพาะเรื่องการร้องเพลงพี่น้องการใส่ชีวิตใช้ชีวิตแบบติดดิน
ค่ะ
ใส่เงินค้ำนี่อย่างประหยัดแล้ว ที่สำคัญก็คือมีสัมมาคารวะพี่อุ๋งอิงเว้าคำใดหลายที่สุดเวลาเจอพ่อๆแม่ๆนั่นล่ะ
อีหล่า
อืม
แล้วบักลานี่ เว้าว่าจังใด
หล่า
นั่นล่ะดีถูกต้องแล้วไส้เฟิร์สเนาะไส้เฟิร์สกับผมกับหาไทยเว้าลาถูกคำคือกันเพราะว่าลานี่ถือว่า สิเป็นคำอีสานแต่ว่ากับบ่เคยเชยพี่น้องเนาะไส้ตัว
ครับ
นั่นเห็นบ่คัน <laughs> นี่ล่ะพี่น้องหลายๆคนหลายๆอย่างเฮาสามารถปรับนำมาปรับนำมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวเราได้แล้วล่าสุดเป็นจังไดเมื่อวันที่1
ค่ะ
เมษายนพี่น้อง หลายๆคนว่าโอ้ย ก็คือเฮงคือปังอุบาทแท้ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเว้าในร่ายของคุณพี่ท่านหนึ่ง
ค่ะ เป็นควันหลงว่าซั่นเถอะพ่อใหญ่
เป็นควันหลงพี่น้อง
เป็นควันหลงสืบเนื่องมาจากวันที่
เว้าใหม่คือเก่าเว้าเก่าคือใหม่
1 ค่ะ
ย้อนไปเมื่อวันที่1 เมษาที่ผ่านมา
ค่ะ ก็คือควันหลงจากวันที่ 1เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละมีเพิ่นใส่คาถาอุงอิงอุงอิงพ่อใหญ่
อืม
แล้วไม่น่าเชื่อก็คือ ถูกรางวัลที่2 2ใบนำกันพี่น้องโอ้
อืม
ตีเป็นเงินนี่บ่แม่นจำนวนหน่อยๆพ่อใหญ่
อืม
แล้วมีการโอนมาให้อุงอิงเพชรบ้านแพง 10,000 บาท
โอ้โห
พอการใช้พึงสีโพดช่วงเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ใดที่ มีความเชื่อเนาะพ่อใหญ่เนาะสำหรับคาถาอุงอิงแต่ว่าเห็นหลายๆคนพอถึงแต่บอกคาถาอุงอิงก็มีการ
อืม
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจหรือว่าสิ่งที่คาดหวังไว้
อืม
สิว่าเป็นเรื่องบังเอิญบ่ก็บ่รู้แต่ว่าก็เห็นหลายๆคนแล้วพ่อใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเพราะอุงอิงเพราะคาถาของอุงอิงเพชรบ้านแพงว่าสั่นเถาะ
อืม ไล่หนึ่งคือกัน
จังใด
ก็คือได้ปลดหนี้เลย ผู้ข่อยสิว่านี่ เพิ่นก็ใส่คาถาอุ๋งอิ๋งขอลูกสาวไว้
ค่ะ
ขอลูกสาวให้พ่อให้นี่เบิดหนี้เบิดสินเด้อน่าจะมาจากงวดวันที่1 เมษาเหมือนกัน
ค่ะ
ว่ากันว่าได้โอนเงินเข้าบัญชีแม่หน่อยให้เฮ็ดพวงมาลัยให้น้องคือกัน
อืม
นี่ว่ากันว่าผมหมดหนี้
ค่ะ
เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง
โอ้โห
เล่าโพสต์จังสี่เลยคอมเมนต์จังสี่เลย
ค่ะค่ะ
น้องพี่น้องก็ดีใจนำเล่าเราบอกว่าเงินที่ได้มานำไปใช้จ่ายหนี้สินเป็นอันดับแรก
ค่ะ
เหลือหันจังว่ากัน
อืม
แต่ว่าเราบอกว่าเหลือพอได้ใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ว่าหนี้นี่ว่ากันว่าหลายหลายบาท แล้วก็มีการโอนมาอะไรให้น้องอุ๋งอิงเหมือนกันนี่ล่ะคาถาอุ๋งอิง
อืม
บ่เสือก็ต้องเสือเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าจังไดเป็นจังไดแน่ มื้อแรกนี่เห็นแวบๆแล้วพี่น้องมีการรวบรวมแล้วเด้
รวบรวมหยังพ่อใหญ่
รวบรวมมาอะไร
ค่ะ
เพื่อสิ ส่งลูกสาวกลับอีสานคือเก่า
อ๋อรอบนี้ไปออนทัวร์ทางกรุงเทพ2 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ
2 มื้อแล้วมื้อแรกนี่อยู่ไส
มื้อแรกนี่เนาะพี่น้องเนาะส่งถ่ายทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ตลาดสถานีกลางบางซื่อพี่น้อง
อืม
สำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลเนาะกะไป พร้อมเต้ยเสด็จน้ำกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวสันเถาะพ่อใหญ่
ไปสะดวกสบายแห้ง
ค่ะ
ขึ้นรถไฟฟ้าไปพี่น้องไปลงสถานีบางซื่อย่างลงมาปุ๊บพอหันเมที่หมอลำเลย
ค่ะ อืม
เห็นอยู่เด้
ค่ะ
เห็นพญาธนดล แล้วไปขี่รถไฟฟ้า
อืม
เย็นเจี๊ยบเราอะ <laughs> นั่นแหละเอา
ค่ะ
ว่ากันไปพี่น้องก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าบ่ไปทั่วบ่หลายมือก็สิโง่โค้งตาวกลับมาอีสานอีกคือเก่า
ค่ะ
แล้วจังหวัดที่จ้างสาวน้อยเพชรแพงเยอะที่สุดยังเป็นศรีสะเกษอยู่คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องแล้วเดือนเมษาว่ากันว่าร้อยเอ็ดก็ยังมีอยู่นะ
ค่ะ
ร้อยเอ็ดมีอยู่ 2-3 คิวงานอยู่พี่น้องอยู่ใกล้ๆเฮานี่ก็มีแถวบ้านหนองยาห้างกา ปทุมรัฐ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันช่วงนี้ละช่วงเทศกาลนี่ละ
แต่ว่าฤดูกาลนี้สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดก็ถือว่า บ่ธรรมดาคือกันเด้พ่อใหญ่บ่ธรรมดามาลงดูคือกันเด้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่บ่ธรรมดาดิ แล้วคนหลายคือกัน
ค่ะ
บ่น้อยหนาบ่น้อยหนาเอาจังสันพี่น้อง
ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยพี่น้อง ทำตามกฎหมดปัญหาได้ช่วงเทศกาลสงกรานต์พี่น้อง เมาไม่ขับ
ค่ะ
แล้วจะกลับยังไง หลายๆคนถามก็เอาหมูไปน้ำหมูก็อย่าให้กินหรือว่าจอดรถนอนตรงนั้นเลยไม่ต้องกลับหรอกหารีสอร์ทพักผ่อนให้อิ่มหนำสำราญแต่ก่อนจังเมียเด้อพี่น้องเป็นห่วงผู้อื่น
อืม
จะของในโตดีเลยเอาสำหรับมื้อนี้จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เดี๋ยวให้ไส้เฟิร์สกราบลาพี่น้องงามๆในลูกไส้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ